สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในคลิปที่ 3 แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องมัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ หรือข้อมูลที่อยู่ในรูปของอันตรภาคชั้นนั่นเอง ก็คือข้อมูลมันจะอยู่ในรูปของช่วงเป็นช่วงคะแนนหรือช่วงของข้อมูลถูกไหมคะ ทีนี้วิธีการหามัธยฐานที่อยู่ในรูปของอันตรภาคชั้นเนี่ยมันก็จะมีสูตรเพิ่มขึ้นมาให้นักเรียนอีก 2 สูตรนะคะ ซึ่งสูตร 2 สูตรนี้นักเรียนจะเลือกใช้อันไหนก็ได้คำตอบที่ได้มันจะเท่ากันค่ะอันดับแรกนะคะ เรามาพูดถึงวิธีการหา มัธยฐาน ของข้อมูลที่แจกแจงความถี่กันก่อนค่ะ ซึ่งวิธีการหาก็คืออันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำนะคะ ถ้าเจอตารางสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือขั้นตอนที่ 1 ก็คือ หาความถี่สะสมค่ะหาความถี่สะสม ทำไมจะต้องหาความถี่สะสม ก็คือเพื่อไปสู่ขั้นที่ 2 ก็คือเป็นการหาตำแหน่งค่ะ หาตำแหน่งของมัธยฐาน ซึ่งถ้าเป็นข้อมูลที่แจกแจงความถี่อยู่ในรูปของช่วงเนี่ย ตำแหน่งจะหาได้จาก n ส่วน 2 ต่างจากอันเดิมนะคะ อันเดิมจะเป็น n บวก1ส่วน 2 แต่ถ้าเป็นตารางที่แจกแจงความถี่และอยู่ในรูปของช่วงข้อมูลเนี่ย เราจะใช้สูตรตำแหน่งเป็น n ส่วน 2 แทนนะคะ พอได้ตำแหน่งเสร็จแล้วอันดับที่ 3 ก็คือไปแทนค่าลงในสูตรค่ะ แทนค่าลงในสูตร 2 สูตรนี้ค่ะอันนี้คือสูตรที่ 1 นะคะ หรือจะเป็นสูตรนี้ก็ได้นะคะเรามีอยู่ 2 สูตร ซึ่งถามว่าในสูตรนี้มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะ สูตรแรกก็คือตัวนี้ค่ะ สูตรที่ 1 ค่ะ ค่ามัธยฐานนะคะ สามารถหาได้จาก L บวกด้วยวงเล็บ n ส่วน 2 ลบซิกมา FL ส่วนด้วย FM คูณด้วย I ส่วนสูตรที่ 2 คือ มัธยฐานจะหาได้จาก U ลบด้วย วงเล็บซิกมา FU ลบ n ส่วน 2 คูณด้วย I ส่วนด้วย FM มันต่างกันตรงไหนคะ 2 สูตรนี้ ต่างกันตรงใช้ L กับใช้ U นั่นเองค่ะถ้าเป็นสูตรแรกนะคะ L เนี่ยจะหมายถึงขอบล่างค่ะ ขอบล่างของอะไร ของชั้น ที่มี มัธยฐานอยู่เอาครูเขียนตัวย่อละกันเป็น MED นะคะ ขอบ L คือขอบล่าง ขอบล่างก็คือมันมาจากคำว่า low lower ค่ะ ดังนั้น L จะหมายถึงขอบล่างของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ แปลว่านักเรียนก็ต้องรู้ว่ามัธยฐานของนักเรียนมันอยู่ในชั้นไหนก่อน ก็คือต้องไปหาตำแหน่งก่อน ถูกไหมคะ พอรู้ตำแหน่งเสร็จนักเรียนก็หา L ก่อนเลยค่ะ หาขอบล่างก่อน เสร็จแล้วมาดู L มัธยฐานเกิดจาก L บวกด้วย n ส่วน 2 n ส่วน 2 ก็คือตำแหน่งของมัธยฐานนั่นเอง อันนี้คือตำแหน่งถูกไหม ต่อไปค่ะ ลบด้วยซิกมา FL ซิกมาแปลว่าผลรวมใช่ไหม F แปลว่าความถี่ ดังนั้นซิกมา F ก็คือหมายถึงความถี่สะสม สะสมของชั้นไหน มันห้อยด้วยตัว L ใช่ไหมคะ ก็คือขอบมันจะหมายถึง lower ดังนั้นซิกมา FL หมายถึงความถี่สะสมของชั้นที่ต่ำกว่าชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ ก็คือพูดง่ายๆก็คือก่อนหน้าเอาความถี่ของชั้นก่อนหน้าชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ ความถี่สะสมนะคะเน้นว่าสะสม ส่วน FM คืออะไรคะ FM มันไม่มีซิกมาก็แปลว่าเป็นความถี่เฉยๆค่ะ ถ้ามีซิกมาจะเป็นความถี่สะสมนะคะ ความถี่ของห้อยด้วย M M ก็คือมาจากตัวย่อของมีเดียน หรือมัธยฐานนั่นเอง นั่นหมายความว่ามันคือความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ค่ะ ส่วน I I คืออะไร I คือความกว้าง ถ้านักเรียนจำได้ จากครั้งที่แล้วที่เรียนค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เป็นตารางแจกแจงความถี่นะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันมีตัว I อยู่เนาะ อันเดียวกันค่ะ ตัว I ก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้นนั่นเอง นี่คือสูตรที่1นะคะ สังเกตว่าถ้าเป็นการเริ่มหาจากขอบล่างก็คือในสูตรมีตัว L เนี่ย มันจะใช้สูตรเป็นบวกต่อท้ายถูกไหมคะ แต่ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว U ถ้ามัธยฐานหาจาก U U ก็คือ upper ก็คือขอบบนค่ะนักเรียน อันนี้จะเริ่มต้นจากขอบบน ขอบบนของอะไร ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ ลบด้วยเห็นไหม ถ้าเป็นขอบบนสูตรมันจะต่อท้ายด้วยลบค่ะ ลบด้วยอะไรคะ ซิกมา F U ครูบอกแล้วค่ะ ถ้ามีซิกมาต่อด้วย F คือความถี่อะไร ความถี่สะสม ห้อย U ก็คือของชั้นที่เป็นไงคะ ของชั้นที่สูง กว่า ถูกไหม ของชั้นที่สูงกว่า ชั้น ที่มี มัธยฐานอยู่นั่นเอง ก็คือชั้นถัดไปอะค่ะเป็นความถี่สะสมของชั้นถัดไปนั่นเอง ถัดจากชั้นที่มันมีมัธยฐานอยู่นั่นเอง ส่วน n ส่วน 2 ก็เหมือนเดิมค่ะก็คือตำแหน่งของมัธยฐาน I คืออะไรคะ I ก็คือความกว้างของอันตรภาคชั้นก็อันเดียวกันส่วน FM คืออะไรคะเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปค่ะ FM ก็คือความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ถามว่าแล้วเราจะเลือกใช้สูตรไหนแล้วแต่นักเรียนเลยค่ะคำตอบที่ได้มีค่าเท่ากันอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับครูครูก็อาจจะใช้สูตรแรกค่ะจริงๆมันก็จำง่ายทั้งคู่แต่ว่าครูชอบ สูตรที่มันเป็นการบวกมากกว่านะคะดังนั้นครูก็จะเลือกใช้สูตรที่1ก่อน ไหนลองมาดูตัวอย่างนะคะว่าวิธีการหามัธยฐานของข้อมูลที่แจกแจงความถี่ทำยังไง ข้อแรกค่ะข้อแรกตัวอย่างในนี้เลยนะคะข้อมูลชุด1เป็นดังนี้ค่ะข้อมูลก็จะมีตามนี้เลยค่ะครูบอกว่าขั้นตอนในการทำต้องทำไงคะเนี่ยค่ะที่ครูเขียนให้ครั้งแรกอันดับแรกนักเรียนต้องไปหาอะไรก่อน นักเรียนต้องไปหาความถี่สะสมค่ะ ความถี่สะสมของชั้นแรกก็จะเป็น7ชั้น2บวกกับ5ก็เป็น12บวก8เป็น20บวก3เป็น23บวก7เป็น30โอเคนะคะอันนี้ครูไปเร็วนะเพราะว่าเราเคยหามาเรียบร้อยแล้วถัดไปค่ะทีนี้ได้ความถี่สะสมแล้วเรามาหาตำแหน่งค่ะ ไปหาตำแหน่งของมัธยฐานซึ่งครูบอกแล้วว่าถ้าเป็นตาราง ที่แจกแจงความถี่แล้วข้อมูลมันอยู่ในรูปของช่วงนักเรียนจะต้องใช้สูตร n ส่วน 2 ไม่มีบวก 1 นะคะก็จะมีค่าเท่ากับ30หาร2ก็คือตำแหน่งที่15นั่นเอง ไม่ได้แปลว่ามัธยฐานค่าเท่ากับ15นะนักเรียนจะต้องไปหาว่า ตำแหน่งที่15มันอยู่ในชั้นไหน ก็ครั้งที่แล้วก็เคยบอกไปแล้วค่ะว่าชั้นที่1เนี่ยความหมายก็คือตำแหน่งที่1ถึง7ชั้นถัดมาก็คือ8ถึง12ชั้นถัดมาก็คือ13ถึง20แปลว่าตำแหน่งที่15มันต้องอยู่ในชั้นนี้ใช่ไหมคะครูก็ใส่ดอกจันไว้ เนี่ยชั้นนี้ค่ะ ดังนั้นครูจะเอาชั้นนี้เป็นเกณฑ์เพราะชั้นนี้มันมีมัธยฐานอยู่จริงๆค่ามัธยฐานเนี่ยบางครั้งนะคะพอเขารู้ว่ามัธยฐานอยู่ในชั้นไหนบางครั้งเขาก็ใช้วิธีการประมาณค่าเอาโดยเอาจุดกึ่งกลางชั้นมาตอบ ก็ได้ค่ะแต่ว่า ถ้าใช้สูตรมันก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้เราได้ชั้นที่มีมัธยฐานอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นเราไปแทนค่าลงในสูตรค่ะ ในสูตรเราก็คือ มัธยฐานหาได้จาก L บวกด้วย วงเล็บ n ส่วน 2 ลบด้วยซิกมา FL ส่วนด้วย FM คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย I ค่ะ เราก็มาแทนค่าเลยค่ะ แทนค่าลงไป L คืออะไรคะ L เมื่อกี้เราบอกแล้วว่ามันคือขอบล่างของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ ก็คือชั้นนี้นั่นเอง 41 ถึง 50 ถามว่าขอบล่างมันคือเท่าไหร่ ขอบล่างก็คือให้เอาค่าที่น้อยที่สุดในชั้นนั้น นั่นก็คือ 41 ถูกไหม ลบออกด้วย 0.5 ขอบล่างให้ลบด้วย 0.5 ขอบบนให้บวกด้วย 0.5 ถูกไหมคะ ดังนั้นขอบล่างของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่คือ 40.5 ค่ะ บวกด้วย n ส่วน 2 เราหาไว้แล้ว n ส่วน 2 ก็คือตั้งแต่การหาตำแหน่งก็คือมีค่า 15 ลบด้วยซิกมา FL ครูบอกแล้วค่ะซิกมา F หมายถึงความถี่สะสม ห้อยด้วย L แปลว่าของชั้นที่ต่ำกว่า ชั้นที่ต่ำกว่าคือก่อนหน้าชั้นเนี้ย ก่อนหน้าชั้นเนี้ยค่ะ ก็คืออะไรคะ 12 นั่นเอง ครูก็แทนด้วยเลข 12 หารด้วยอะไร หารด้วย FM FM คือความถี่ไม่มีซิกมาแปลว่าความถี่เฉยๆ ความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ นักเรียนความถี่คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้ 20 ไม่ใช่ความถี่นะ 20 คือความถี่สะสมนะ ตอบให้มันถูกนะคะ ดังนั้นความถี่ของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่นักเรียนต้องใส่เลข 8 ค่ะ แล้วคูณด้วย I ค่ะ I คือความกว้างของชั้น 21 ถึง 30 31 ถึง 40 พวกนี้ค่ะ ข้อมูลของเราเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าทุกชั้นมันห่างกัน 10 ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าความกว้างเป็น 10 เสร็จแล้วนักเรียนมาคำนวณค่ะ ก็จะได้ 40.5 บวกด้วยอะไรคะ 15 ลบ 2 เหลืออะไรคะ เหลือ 3 ส่วน 8 คูณด้วย 10 เราก็จะตัดทอนค่ะ ตัดทอน 2 4 8 2 5 10 ตัดไม่ได้แล้วก็จะเหลือ 15 ส่วน 4 15 ส่วน 4 ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 4 3 12 4 7 28 4 5 20 ดังนั้นแปลว่า มัธยฐานของเรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เราก็จับ 40.5 ค่ะ 40.5 ไปบวกกับ 3.75 เราจะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่ 44.25 นั่นเอง นี่คือคำตอบค่ะดังนั้นแปลว่าข้อนี้ตอบข้อที่ 3 นั่นเอง โอเคนะคะ มันก็ไม่ยากเนาะนักเรียน อันนี้ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะคะ ลองดูอีกหนึ่งตัวอย่างละกัน เดี๋ยวครูจะให้การบ้านนะคะ ครูจะให้การบ้านด้วยลองดูตัวอย่างค่ะ แบบฝึกหัดข้อแรก ครูทำให้ดู1ข้ออีก2ข้อไปทำเองนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้หามัธยฐานข้อ1นะ ครูจะทำข้อ1อันนี้ครูทำแล้วนะ อันนี้เป็นการบ้านนะ ข้อ2กับข้อ3การบ้านให้ทำลงสมุดเลยค่ะ อันนี้การบ้านครั้งนี้ให้ทำลงสมุดแล้วก็ถ่ายมาให้ครูดูด้วยนะคะ เราก็จะให้ส่งทางไลน์เหมือนเดิม แล้วก็จะเช็คชื่อในไลน์เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูข้อ1ค่ะ ครูบอกว่าทำไงคะ ขั้นแรกถ้าจะหา มัธยฐานของข้อมูลที่เป็นช่วงคะแนนแบบนี้ค่ะ ทำไง เราก็จะต้องเพิ่มอีก1ช่องก็คืออะไรคะ ความถี่สะสมถูกไหม ไปหาความถี่สะสม ความถี่สะสมชั้นแรกก็จะเป็น 6 บวก 2 บวก 12 เป็น 18 บวก 10 เป็น 28 บวก 2 เป็น 30 บังเอิญข้อนี้มันเป็น 30 อีกแล้วนักเรียน แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกข้อมันจะได้ 30 หมดนะคะ แปลว่าดังนั้นครูหาความถี่สะสมได้แล้ว ครูก็ไปหาตำแหน่งของมัธยฐาน ทำไมมัธยฐานจะต้องหาตำแหน่งทุกครั้ง เพราะมัธยฐานเนี่ยมันคือตัวที่อยู่ตรงกลางใช่ไหม ดังนั้นเราจะรู้ว่าตัวไหนอยู่ตรงกลาง เราก็ต้องหาตำแหน่งทุกครั้งค่ะ เอา 30 หาร 2 ค่ะ ได้อะไรคะ 15 เหมือนเดิม เสร็จแล้วไปแทนค่าค่ะ แทนค่าลงในสูตรค่ะ สูตรของเราคืออะไรนะ มัธยฐานหาได้จาก L บวกด้วย วงเล็บอะไรเอ่ย n ส่วน 2 ลบด้วย ซิกมา FL ส่วนด้วย FM คูณด้วย I ค่ะ L ของเราคืออะไรคะ ทวนอีกรอบหนึ่งเราจะไม่เปิดกลับไปดูอันเดิมแล้วนะ L หมายถึงขอบล่างของชั้นที่มีมัธยฐานอยู่ เมื่อกี้ครูลืมให้ดอกจันเนาะ เราต้องไปดอกจันก่อนว่าตำแหน่งที่ 15 อยู่ในชั้นไหน ตำแหน่งที่ 15 ก็คืออยู่ในชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่ 2 เพราะว่าชั้นแรกมันคือ 1 ถึง 6 ชั้นที่ 2 คือ 7 ถึง 18 ใช่ไหม ดังนั้นแปลว่าตำแหน่งที่ 15 อยู่ชั้นนี้ ตำแหน่งที่ 15 อยู่ชั้นนี้ ขอบล่างของมันคืออะไรคะ ก็ค่าที่น้อยที่สุดคือ 11 ลบออก 0.5 ก็เหลือ 10.5 ค่ะ บวกด้วยอะไรคะ n ส่วน 2 n ส่วน 2 หมายถึง ตัวนี้ถูกไหมคะ ก็คือ 15 ลบด้วยอะไรคะ ซิกมา FL ก็คือ ซิกมา F คือความถี่สะสมของชั้นก่อนหน้าก็คือนี่ค่ะ 6 ค่ะ ลบด้วย FM FM คือความถี่สะสมของ ไม่ใช่ความถี่สะสม ขอโทษค่ะ ส่วนด้วย FM FM คืออะไรคะ FM คือความถี่ของชั้นนี้ค่ะก็คือ 12 ค่ะ คูณด้วย i 1ถึง10 11ถึง20 i ก็ยังเป็น 10 อยู่ข้อนี้มันบังเอิญนะคะ ข้ออื่นก็ไม่ใช่ 10 ตลอดนะ เรียนดูดีๆนะ ความกว้างอะค่ะ ต่อไปเราก็คำนวณค่ะ 10.5 บวก 15 ลบ 6 เหลืออะไรคะ 15 ลบ 6 เหลือ 9 ส่วน 12 คูณด้วย 10 ค่ะ มันก็จะได้อะไรคะ 10.5 บวกด้วยเอา 3 ตัด 3 3 9 3 4 12 เอา 3 คูณ 10 ได้ 30 ส่วน 4 ดังนั้นมันคือ 10.5 บวกด้วย 4 7 28 ค่ะ 4 5 20 บวกกันกลายเป็น 18 ค่ะเนี่ยเราก็จะได้แล้วมัธยฐานข้อนี้ตอบ 18 นั่นเอง โอเคนะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะคะ ลองมาดู อีกอันหนึ่งนิดนึงแล้วกันค่ะ การบ้านเมื่อกี้2ข้อแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ลองมาดูฐานนิยมบ้างค่ะนักเรียน ครูขออนุญาตสอนฐานนิยมรวบไปเลยนะคะ เป็นฐานนิยมของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ เพราะว่ามันค่อนข้างจะง่าย อันนี้ครูขอรวบไปเลยนะคะ ของข้อมูลที่ยังไม่ได้แจกแจงความถี่ค่ะ ฐานนิยมคืออะไรคะ คำว่านิยมแปลว่าคนจะต้อง เหมือนเลือกหรือชอบมากที่สุด ถูกไหมคะ คำว่านิยมก็คือมากที่สุด ดังนั้นฐานนิยมคือข้อมูลที่มันซ้ำกันมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะมีหลายค่าก็ได้ มีค่าเดียวก็ได้ หรือมีหลายค่าก็ได้ หรือไม่มีเลยก็ได้นะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วมันจะมีหรือไม่มีดูยังไง ถ้าข้อมูลซ้ำแค่ตัวเดียวเยอะสุดเนี่ย มีตัวเดียวก็ตอบแค่ค่าเดียว แต่ถ้าข้อมูลที่มันซ้ำเนี่ยมันมีมากกว่า1ตัว 1 ค่านะคะ เราก็ตอบ2ค่าได้ แต่ถ้าข้อมูลนั้นมันซ้ำมากเนี่ยเกิน2ค่า เราจะตอบว่าข้อมูลชุดนั้นมันไม่มีฐานนิยมนะคะนักเรียน ยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้อมูลที่ให้มาค่ะนักเรียน นักเรียนกวาดสายตามองค่ะ มันมีครูก็จะให้สีเขียวเป็น เลข 29 29 มีกี่ตัวคะ 29 มี1ตัว 2 ตัว ถูกไหมคะ สีแดงเป็น 31 มี1ตัว 2 ตัว 3 ตัว สีอื่น 30 มีตัวเดียวใช่ไหมคะ 26 ก็มีตัวเดียวค่ะ 22 ก็มีตัวเดียว 24 ก็มีตัวเดียว 25 ก็มีตัวเดียว ถูกไหม สีไหนเยอะสุดคะ ถ้านักเรียนมอง ก็คือสีอะไรนั่นเอง สีแดงใช่ไหมคะ สีแดงเยอะสุด ดังนั้นฐานนิยมของเราก็คือ 31 นะคะ ลืมบอกไปตัวย่อของมัน ไม่ใช่ตัวย่อหรอก ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าโหมดนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบฐานนิยมคือ 31 ข้อ2แล้วคะ ฐานนิยมคืออะไรคะ กวาดสายตามองค่ะ 10 มี 3 ตัว โอเคนะ 8 มี 3 ตัว ถูกไหม นอกนั้น 9 มี 2 7 มี 1 5 มี 1 ดังนั้นตัวที่ซ้ำกันมี 2 ค่าคือ 8 กับ 10 ซ้ำเยอะที่สุดก็คือ 8 กับ 10 ดังนั้นข้อนี้มีฐานนิยม 2 ค่าค่ะ ข้อต่อไปข้อ 3 มีอะไรที่ซ้ำกันบ้าง มันมี 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ก็คือไม่ซ้ำกันเลย ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าไม่มีฐานนิยม เพราะมันไม่มีอะไรที่ซ้ำกันเยอะ ที่สุด ถูกไหมคะ ก็คือมันเท่ากันหมด ต่อไปข้อ 4 อะไรซ้ำเยอะสุด ครูเห็นมองเลข 5 เห็นเลข 5 เลข 5 มี 3 ตัว โอเคนะ เลข 3 มี 3 ตัว เลข 4 มี 4 ตัว เอ้ย มี 3 ตัว เลข 2 ก็มีกี่ตัว 3 ตัว ดังนั้นข้อนี้ก็ถือว่าไม่มีฐานนิยมค่ะ โอเคนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ ฐานนิยมก็คือมีอยู่แค่นี้เองนักเรียน ดังนั้นถ้าเราจะหาฐานนิยมก็ง่ายๆค่ะ ไปหาข้อมูลชุดที่มันซ้ำกันมากที่สุดแค่นั้น ตัวไหนซ้ำกันเยอะสุดนะคะ ก็ให้ตัวนั้นเป็นฐานนิยมของข้อมูลนั่นเอง แต่ถ้าว่ามันซ้ำกัน 2 ค่าที่มันเยอะที่สุดก็คือมี 2 ค่าก็ตอบ 2 ค่า แต่ถ้าซ้ำเยอะ เท่าๆกัน อย่างเช่นข้อ 4 นะคะ ก็ตอบว่าไม่มีฐานนิยม ส่วนข้อ 3 ตัวนี้ก็คือมันไม่มีเลขซ้ำกันเลย ก็ตอบว่าไม่มีเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็สอนไป 2 เรื่องควบไป แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ฐานนิยมนี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับค่ากลางของข้อมูลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคลิปหน้านะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบแค่นี้ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ